สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตี๋เล็กสายมันทุกท่านครับ ครบวงรอบกลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับทีมงานกำนันพีระพลครับผมโอ้โห มาถึงก็ติดโลมกันเลยข้างล่าง เมกาสีขาวครับ เรียบร้อยครับ โดนดันตูดแน่นอน ติดโลมแล้ว รถขุดโคมัสุครับ พี ซี สองร้อย โอ้ โหล้วนๆเลย สายแบกครับ ทีมงานนี้สายแบกอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ออกไปแล้วครับ สำหรับทางด้านเจ้าเมกาสีขาว ขึ้นฝั่งไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยฝนตก นะครับแต่อาจจะตกไม่เยอะอาจจะตกไม่มาก นี่ล็อกกี้สีชมพูครับรอใส่ดินอยู่ เที่ยวต่อไป เหมือนเพิ่งจะเริ่มเลยครับ มาถึงนี่เหมือนกำลังจะเริ่มเลย โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลย เอาดูบรรยากาศโดยรอบนิดนึงคราวนั้นที่เรามาครับขุดอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่า วันนี้ ฝั่งนู้นเสร็จหมดแล้วครับไม่ได้มาหนึ่งสัปดาห์กว่าๆครับเหลือแค่นี้ เหลือเฉพาะทางขึ้นครับผม ฝั่งนั้นก็เสร็จมาหมดแล้ว นี่เหลือจากนู่น มาเรื่อยๆครับ ไปจนถึงทางขึ้นครับผม เมกาสีน้ำเงินมาแล้ว ขอแค่คิดถึง นี่โดนใจเลย สติกเกอร์ข้างประตูฝั่งซ้ายครับขอแค่คิดถึง แน่นอนแหละตี๋เล็กและก็ เอฟ ซี ได้คิดถึงทีมงานกำนันพีระพลแน่นอน งั้นไม่มาถึงนี่นะครับ มาดูล็อกกี้ครับผม จับตาดูดีๆ วันนี้ล็อกกี้จะรอดหรือเปล่า นี่ผมเดินยังลื่นเลยครับ ขนาดผมเดินยังลื่นเลย รอดูกันดีๆ รถหกล้อจะลื่นหรือเปล่า ปล่อยตัว โอ้โห ล็อกกี้ไม่มีสถานเลยครับ ออกไปได้ สบายๆเลย ล็อกกี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ต่อไปครับ เป็นคิวของ พี่เมกาสีน้ำเงินแล้ว ทีมงานสายแบกอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยทีมงานนี้ กำนันพีรพลสายแบก รถหล่อด้วย สายแบกด้วย เต็มแล้วครับ เต็มแล้วแต่ยังไม่ออก โอ้นี่ออกไปนิ่มๆเลย สงสัยเมก้าสีขาวนี่ไปยืนอยู่จุดที่มันมีโคลนพอดีครับ ก็เลยทำให้ เสียดากออกจาก บ่อ สำหรับทางด้านเมก้าสีขาว เที่ยวแรกคันนั้น ไปแล้วครับเมก้าสีน้ำเงิน ท่อลั่นไปแล้ว เมกาสีแดงนั้นเป่ากองอยู่ข้างบนครับ ยังไม่ลงมา ดูรถขุด คอมมันสุ พี ซี สองร้อยรอไปก่อน นี่ครับขุดแล้วแต่งฝั่งไปด้วยเลย ทาง วันนี้ วิ่งสะดวกสบายครับ ไม่มีปัญหาครับ นี่ระดับประมาณเมตรห้าสิบ ขุดลงประมาณเมตรห้าสิบครับ น้ำออกด้วยนะนี่ คนขับแมคโครฝีมือ ขั้นเทพครับ เนี่ยในระหว่างรอแต่งฝั่งไปด้วย ฝีมือขั้นเทพเลย รถขุดโคมาสุ พี ซี สองร้อย เมกาสีแดงยังอยู่ข้างบนครับยังไม่เสร็จยังไม่มา เดี๋ยวตามต่อกันคลิปหน้านะครับผม รอหกล้อก่อน เดินเล่นก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ